กราบเรียนท่านประธาน ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไพรัช ธัชยพงษ์ เลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กระผมในนามของผู้จัดการประชุมสัมมนา ท่านวิทยากร คณาจารย์ นักศึกษา และผู้เข้าร่วมการสัมมนา ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาเครื่องเร่งอนุภาคและการประยุกต์ใช้ในประเทศไทยในวันนี้ ด้วยโครงการศึกษาแนวทางการพัฒนาองค์ความรู้ กำลังคน และสถาบันความรู้ เพื่อออกแบบกลไกการดำเนินงานให้บรรลุหมุดหมายความสำเร็จในงานวิจัยระดับขั้นแนวหน้า ที่จะยกระดับประเทศให้ก้าวหน้าล้ำยุคในด้านเทคโนโลยีควอนตัม เทคโนโลยีด้านฟิสิกส์พลังงานสูง และฟิสิกส์พลาสมา และเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับโลกและอวกาศ ภายใต้กลุ่มภารกิจการพัฒนาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ด้านกำลังคนและสถาบันความรู้ หรือ โอ เบรน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม สกสว ร่วมกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านฟิสิกส์ สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชน และสถาบันวิจัยและสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชน ได้กำหนดให้มีการประชุมสัมมนาเรื่องเครื่องเร่งอนุภาคและการประยุกต์ใช้งาน Seminar on Particle Accelerator and Application ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมแมนดารินกรุงเทพ โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ หนึ่ง เพื่อระดมความคิดเห็นในการลงทุนและการส่งเสริมการพัฒนาและประยุกต์ใช้เครื่องเร่งอนุภาคในงานด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การเกษตร การแพทย์ และอุตสาหกรรม ทั้งในประเทศและในระดับสากล สอง เพื่อสร้างความร่วมมือและแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างหน่วยงานในประเทศและต่างประเทศในการพัฒนาเครื่องเร่งอนุภาคและประยุกต์ใช้งานในด้านต่างๆ สาม เพื่อระดมความคิดด้านการพัฒนากำลังคนและเทคโนโลยีทางด้านเครื่องเร่งอนุภาค รวมทั้งส่งเสริมและต่อยอดการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเครื่องเร่งอนุภาคไปใช้ในอุตสาหกรรมและธุรกิจใหม่ๆในประเทศไทย และ สี่ เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ข้อมูลการติดต่อและการใช้งานของเครื่องเร่งอนุภาคที่มีในประเทศไทยสำหรับให้ผู้ประสงค์ใช้งานเข้าถึงได้ การประชุมสัมมนาในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมสัมมนาจากหลายภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอ่อ หน่วยงานภาคการศึกษา หน่วยงานด้านการวิจัยและพัฒนา รวมไปถึงภาคเอกชน เป็นจำนวนกว่า เจ็ดสิบ คน ซึ่งเป็นโอกาสที่ดียิ่งสำหรับผู้ที่มีความสนใจในด้านการพัฒนาและประยุกต์ใช้เครื่องเร่งอนุภาค ได้มาพบกันและแลกเปลี่ยนความคิด รวมทั้งการรับการวิจารณ์จากผู้ที่เข้าร่วม ซึ่งจะช่วยในการปรับปรุงและพัฒนางานวิจัยและโครงการต่างๆ และทำให้เกิดสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ที่มีความสนใจในเรื่องนี้ และสร้างสังคมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไพรัช ธัชยพงศ์ กล่าวเปิดการประชุมสัมมนาเรื่องเครื่องเร่งอนุภาคและการประยุกต์ใช้ในประเทศไทย เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมการสัมมนา และท่านวิทยากรในการสัมมนาครั้งนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณดรบุรินทร์เป็นอย่างมากนะครับที่ช่วยรายงาน แล้วก็ขอบคุณผู้จัดดรสาครแล้วก็ผู้จัดงานที่ที่เชิญผมมากล่าวเปิดแล้วก็บรรยายนำในวันนี้นะครับ นอกจากที่อายุน้อยๆนี่ยังไม่รู้จักคงเป็นลูกศิษย์ที่นั่งอยู่นี้รู้จักกันหมด แล้วที่ผมมาเกี่ยวข้องผมเองเนี่ยภูมิหลังผมเป็นอิเล็กทรอนิกส์กับ ไอ ที ซะเยอะ ผมเป็นผู้อำนวยการ เน็กเทค มาก่อนแล้วก็ ต่อมาเป็นเป็นประธานบอร์ดให้ซิงโครตรอนเป็นประธานบอร์ดให้ดาราศาสตร์ ผมก็เลยโชคดีรู้เรื่องเครื่องเร่งรู้เรื่องดาราศาสตร์เมื่อกี้ที่บุรินทร์พูดอวกาศพูดอะไรผมก็เข้าใจหมดนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำงานด้วยกับมือ พูดควอนตัมผมก็รู้ว่าควอนตัมคืออะไร พอควอนตัมคอมพิวเตอร์มาสิ่งที่ผมทำคืออ่านเยอะๆจนอ่านคณิตศาสตร์ควอนตัมนี่มันยากจริงๆ แต่ในที่สุดพอควอนตัมคอมพิวเตอร์มาถึงเนี่ยผมว่าเริ่มเข้าใจง่ายอะไรที่ประยุกต์ใช้แล้วเนี่ยกลับไปอ่านนี่จะเข้าใจ ก็เป็นเรื่องที่เราจะพูดคุยกันที่หลังเรื่องควอนตัมแต่วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเครื่องเร่งอนุภาคเครื่องเร่งอนุภาคผมว่ามันมีทั้งที่เรารู้จักคือ เซิร์นอย่างเงี้ยใช่ DESY จี เอส ไอ หรือแม้แต่ที่ Paul Scherrer ที่ speaker เรามานี่ก็ทำเครื่องเร่งอนุภาคกันเยอะ เราก็รู้ว่าเครื่องเร่งพวกนี้นี่ช่วย ให้ advance ทางด้าน frontier science นะฮะ เราได้พระมหากรุณาธิคุณพระเทพ ที่นำเราไปซึ่งเดี๋ยวผมจะบรรยายนะครับ อันนั้นก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้ผมได้รู้จักพวกเรา เพราะฉะนั้นเดือนมีนาคมทีผมก็จะรวบรวมผลงานไปถวายท่าน แต่เครื่องเร่งอนุภาคเนี่ยถึงแม้เราบอกเจอฮิกส์เจออะไรใหม่ ทำโน่นทำนี่ได้แต่ว่าเราต้องพยายามทำไงให้ช่องว่าง ของความรู้อันนี้กับสังคมไทยมันแคบลงแคบลงอย่างวันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากพอเราพูดเรื่องการประยุกต์เครื่องเร่งอนุภาค แล้วผมก็ได้มาเกี่ยวข้องเยอะอย่างที่รู้จักของสาคร เรื่อง free electron laser ย่านเทราเฮิรตซ์เนี่ยผมก็ ผมรู้เพราะว่าผมตามสาครทุกปีเลยนะครับแล้วผมรู้จักของสมใจเรื่องของเครื่องเร่งอนุภาคเพื่ออาบผลไม้ซึ่งผมสนใจมากนะครับ ของชิโนรัตผมก็ตามตลอดเลยเข้าใจพวกนี้ตลอดผมก็เลย วันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่พวกเรา มาฟังแล้วร่วมกันอีกแห่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราให้ความสนใจมากคือบพค สกสวไม่รู้มาหรือเปล่าวันนี้บพคสกสวนะฮะ แต่ไม่เป็นไรคือถ้าเราทำงานใกล้ชิดบพคสกสวซึ่งเป็นแหล่งเงินแล้วถ้าแหล่งเงินกับแหล่งวิจัยเข้าใจตรงกันเนี่ยมันก็จะพาประเทศไทยไปไกลนะครับ ผมก็เลยขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ เชิญมาวันนี้ ผมมาเนี่ยก็คือทำให้ผมได้อัปเดตตัวเองด้วยนะได้เรียนรู้ไปด้วย ผมเรียนรู้ทุกวันนะครับ ก็ขอ อวยพรให้นะครับว่าการประชุมครั้งนี้ขอให้ประสบความสำเร็จ ทุกประการด้วยดีตามที่ตั้งใจไว้ขอบคุณมากครับขอบคุณ